ค่ะ น้องรอพี่มากหน้าเซ็นทรัลลำปางตั้งนานทำไมพี่ยังไม่มาอีกมาดูลูกของเราอีแดงสิพี่มาค่ะ
เจ๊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  มาผิดเรื่องหรือเปล่าคะนี่ไม่ใช่เรื่องพี่มากพระโขนง
อ๋อเหรอเอ้า ว้ายฉันนึกว่าจะใส่สบายว้ายลืมไปแอนนาเบลว้ายเดี๋ยวก่อนสวัสดีค่ะท่านผู้ชมสวัสดีค่ะท่านผู้ชมขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการมาดามโบ๊ทกระเทยพาเที่ยวค่ะวันนี้นะคะเราอยู่กันที่เซ็นทรัลลำปางค่ะช่วงนี้เป็นช่วงฮาโลวีนจะถึง
แกดับเบิล
31 ตุลาแล้วทุกๆ 31 ตุลาคมนะคะเราจะมีเทศกาลฮาโลวีนแล้วก็เซ็นทรัลนะคะเกือบทุกสาขาเลยได้จัดงานฮาโลวีนเดี๋ยววันนี้เราจะพาทุกคนนะคะเข้าไปดูกันตามคอนเซปต์ของรายการนะคะมาดามโบ๊ทกระเทยพาเที่ยวเราจะพาเที่ยวพากินแล้วก็มาทำกันวันนี้นะคะเรามีพิธีกรแนะนำค่ะเป็นสาวสวยค่ะน้องสาวดิฉันเองค่ะน้องข้าวแต่นค่ะ ข้าวแต่นน้องแตงโมใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ค่ะ
ไม่ใช่น้ำแตงโมเหรอคะนึกว่าแตงโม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 ลูกตูนว่าเอาไม่ใช่เหรอคะโอเคค่ะเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันเนาะโอเคค่ะไปค่ะวิ่งถ่ายได้ไหมถ่ายได้ไหมถ่าย
มาแล้ว กาเปียวมาเยอะ
ค่ะ ไปปริ้งมาแล้วค่ะตอนนี้เราอยู่ในเซ็นทรัลเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวมาดามจะพาทุกคนนะคะไปเที่ยวบ้านผีสิงกันที่นี่ไฮไลท์นะคะบ้านผีสิงค่ะเดี๋ยวเราไปดูซิว่าจะสยองกว่ามาดามไหมคะไปค่ะตามกันเลยมาค่ะ มาค่ะ มาเลยค่ะเรามาดูความหลอนกันสิคะ ว้าว มาเลยค่ะ มาดูสิคะว้าว ฮ่าฮ่าฮ่า เดี๋ยวก่อนค่ะผู้ช่วยมาดามไปไหนคะน้องข้าวแตนค่ะ อย่าทิ้งดิฉันไว้อย่างนี้สิคะน้องข้าวแตน น้องข้าวแตนโอ้ยน้องข้าวแตนหายไปไหนโอ้ยฉันเริ่มกลัวแล้วอะค่ะ โอ้ย น้องข้าวแตนฉันอยู่ไหน เพื่อความกลมเกลียวค่ะเดี๋ยวนางมาเดี๋ยวค่อยหลอกนางค่ะ เดี๋ยวเพื่อนน้องข้าวแตนมาเนาะเดี๋ยวค่อยหลอกนางค่ะ น้องข้าวแตนมาเร็วมาดามรออยู่นี้ค่ะมาเร็วค่ะน้องข้าวแตนเร็วค่ะ น้องข้าวแตนฉันไปไหนเนี่ยมาเร็วน้องข้าวแตนช่วยฉันด้วยช่วยฉันด้วย โอ้ยข้าวแตนลูกสาวค่ะ มาดามค่ะโอ้ยฉันออกจะสวยวิเธอ
นึกว่าผีนะคะ โอ้ยตกใจหมด
เลิศมากเลยนะที่เซ็นทรัลเนี่ยเนาะสาขาลำปางบ้านเรานี่ถือว่าแบบเลิศอะเขาจัดแบบโอ้ยอลังการงานสร้างค่ะบ้านผีสิงนี่เขาแบบเสมือนจริงมากเลยอะเธอดูสิ
ใช่ค่ะดูส
ว้ายติลกวิไฟวิอันนี้วินี่ไฟปลอมนะเธอไม่ใช่ไฟจริงนะเนี่ยอันนี้เนาะเขาก็จะเปิดตอนห้างเปิดเลยเนาะห้างเปิดกี่โมงจ๊ะกี่โมงเอ่ย
เอาเหรอคะ ใช่ 10 โมง
10 โมงจน3 ทุ่มนะคะที่เซ็นทรัลช่วงนี้นะคะเขาจะมีถึงวันที่1เนาะวันที่1พฤศจิกาค่ะเราก็มาเข้ามาชมกันได้นะน่าจะเกือบทุกสาขาทั่วประเทศไทยเลยนะคะยังไงก็มาแต่ว่าถ้าใครอยู่ลำปางก็มาเลยค่ะมาเลยบอกว่าแซ่บเวอร์ค่ะถ่ายรูปเซลฟี่อุ้ยเลิศมากค่ะอุ้ยอย่างตัวนี้ก็เลิศนะชอบนะ
ใช่
ไปค่ะเราไปด้านนอกกันต่อค่ะแต่บอกว่าฉากที่นี่ถ่ายรูปเยอะมากค่ะเราไปถ่ายรูปกันไปค่ะแต่ลูกสาวมาเร็วลูกตามคุณแม่มาค่ะลูกเร็วว้าย ฉันว่าฉันน่ากลัวกับผีพวกนี้ไหมเนี่ยเธอ
ใช่ค่ะ
ไปค่ะตามมาดามมาเลยค่ะ สาวๆตามมาเลยค่ะเราออกมาข้างนอกแล้วนะตอนนี้อุ้ยจะบอกว่าเลิศมากข้างนอกฉากถ่ายรูปเลิศมากเลยตามมาเลยค่ะ ตามมาเลยว้าวเป็นไงคะฉากถ่ายรูปอุ้ยที่นี่เขาบอกจัดอลังการมากแล้วก็มีอาหารเต็มไปหมดเลยนะเห็นไหม ว้ายเจอเพื่อนสาวมาดามด้วยเดี๋ยวเราไปชมกันที่ร้านเนาะเดี๋ยวเรา ไปดูมุมต่างๆก่อนนะคะแล้วเรามาแวะมานะคะขอหายตัวก่อน มาแล้วค่ะเราออกมาแล้วตอนนี้นะคะเดี๋ยวเราจะไปดูร้านค้ากันเนาะที่เขาจัดขายของกันในงานฮาโลวีนนะคะไปเลยค่ะเดี๋ยวไปดูเลย อันนี้นะคะว้าวสังเกตไหมคะว่าป้ายส่วนมากเขาจะทำเป็นแบบว่าเป็นฮาโลวีนป่ะคะน่ากลัวน่ากลัวแต่อันเนี้ยเขาก็น่ารักนะนมแต่เขาก็มีความน่ากลัวนิดนึงอันนี้ร้านคำหวานค่ะขายนมปั่นตาหมีค่ะไปเราไปดูร้านต่อไปกันนี่ค่ะ อุ้ยหมีเขามุ้งมิงมากเลยอะมีใยแมงมุมด้วยอะมุ้งมิงไม่ค่ะน่ารักนะยังไงมาอุดหนุนกันนะมีถึงวันที่1นะจ๊ะมาได้เลยนะเซ็นทรัลลำปางไปร้านต่อไปเลยจ้าว้าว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 ร้านนี้อุ้ยร้านนี้ฉันชอบมากเธอมาแล้วว้าว ค่ะเจ้าหญิงชีสเค้กอุ้ยชื่อดังในเซ็นทรัลเลยนะ เจ้าเนี้ยโอ้ยชีสเค้กเขานุ่มเด้งมากเลยยังไงใครก็มาอุดหนุนนะ ถ้าใครไม่ทันนะก็มาอุดหนุนได้นะคะ ปกติขายอยู่ชั้นไหนคะ
ปกติขายชั้น 3
ชั้น 3 ใช่ไหมคะ ใครมาเซ็นทรัลลำปางก็แวะมาได้นะคะ เจ้าหญิงชีสเค้กชื่อดังของลำปางเลยค่ะ ชั้น 3 นะคะ ด้านบนนะคะ ขอบคุณมากนะคะ ไปเลยค่ะ ไปร้านไหนต่อกันดี มาร้านนี้เว้ยร้านนี้ขนมไทยโธ ขนมไทยว้าววันนี้ก็มีขนมไทยนะสังเกตไหมคะป้ายเขาก็จะฮาโลวีนนิดนึงเห็นไหมขนมเบื้องเงินล้านว้าวเห็นไหมคะอุ้ยขนมน่ากินจังเลยอ่ะรู้สึกจะมาต่างที่ด้วยนะอุ้ยชอบมากเลยอ่ะดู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 วันนี้ก็น่ารักค่ะ ว้าวเราไปมุมนี้กันต่อไปค่ะ เดี๋ยวเราไปต่อกันด้วยเลย ร้านค่อนข้างเยอะมากๆเลยนะ ขอบอกแต่ว่าเราก็จะเอาแบบว่าร้านเด็ดๆเลยกันนะอุ้ยแต่ชอบต้นไม้ต้นนี้มากเลยอ่ะ เลิศไหมคะไปค่ะ ลุยต่อค่ะ มาเลย สังเกตนะคะว่าการตกแต่งเขานี่ค่ะก็จะแบบเก๋ๆถึงว่าพื้นที่เขาน้อยเนาะแต่ว่าการตกแต่งก็จะค่อนข้างที่จะเลิศนะคะ แล้วก็ของทุกร้านนะเขาคัดมาเกรดดีมากๆเลยวิอย่างร้านนี้ก็เลิศบอกค่ะ ร้านนี้ร้านเพื่อนสาวมาดามค่ะ แต่นางหายไปไหนก็ไม่รู้ว่าเดี๋ยวมาตามหาแม่ค้าก่อนนะคะ แม่ค้าค่ะ มา แนะนำท่านผู้ชมค่ะ เพื่อนสาวมาดามค่ะ คุณหญิงค่ะนางเก่งมากบอกให้นางขายของทั่วเลย นางก็ยังสวยอยู่นะ คุณขายอะไรมั้งคะคุณหญิง
โอ้โห 108,000อย่างเลยค่ะ
วันละ 8,000 อย่างค่ะ
ส้มคั้น
เดี๋ยวก่อนค่ะ 1 2 3 4 5 6 ไม่กี่อย่างนะคะ ไม่ถึง 8,000 อย่างนะคะ ค่ะ อะไรมั้งคะนำเสนอค่ะท่านผู้ชมค่ะ
น้ำส้มคั้นอิตาเลียนโซดานะคะน้ำมะพร้าวผี
น้ำเปล่าผีมันผีตรงไหนคะอ๋อผีค่ะอ๋อผีมีรูปผีค่ะ
ค่ะน้ำมะพร้าว
ลืมไปค่ะ
ตรีมขอตรีม
อัดเข้าตีมว้าว
นี่ก็ผีนะคะ
น่ากลัวไหมคะ
อันนี้ก็ผีนะคะ
ว้าวแต่ฉันน่ากลัวกว่าแน่ ค่ะ
ผีนะจ๊ะ
อุ้ยแล้วนี้อะไรคะคุณหญิง
น้ำอะโวคาโด
อะโวคาโดอร่อยไหมคะ
ไขมันดีอร่อยมากค่ะ
อร่อยมากจริงเหรอคะดิฉันไม่เชื่อหรอก
มาดาม ลองกินได้ค่ะ
ลองชิมก่อนนะคะ คุณหญิงบอกกินฟรีค่ะ ไม่ต้องจ่ายตังค่ะ ใช่ค่ะเรามาสดค่ะ
ใช่ไหมคะ
อร่อยมากเลยอ่ะ
ใช่ แล้วก็ที่สำคัญนะคะไม่มีน้ำตาล
ไม่มีน้ำตาล เราใช้อะไรใส่แทนคะ
เพราะว่า ยาหวานค่ะ
อ๋อนึกว่าผงชูรสค่ะ อร่อย <laughs> ค่ะ กินต่อค่ะ ฟินมากเธอแล้วเธอมีอะไรให้ฉันกินอีกเนี่ย
มีค่ะไข่ครกไหมคะ
อุ้ยไข่โคก ว้ายขอไข่ผู้ชายได้ไหมเธอ ตัวผู้ตัวเมียคะ ขอตัวผู้ได้ไหมอ่ะ
ใช้ทั้งผู้ทั้งเมียเลยค่ะ
ไว้ทั้งผู้ทั้งเมียค่ะ
เสียบเลยค่ะอยาก
เสียบไว้ฉันเสียบไม่เป็นอ่ะเธอหาผู้ชายมาเสียบให้ฉันได้ไหมลองชิมนะ แวะมานะ อร่อยเลยแต่เธอ
ค่ะอันนี้เป็นไข่นกกระทาอะไรแบบโบราณโบราณอะไรอย่างนี้แหละ
อร่อยมาก แต่นางอ่ะก็ธีมคอนเซปต์ฮาโลวีนนะคะ ดูกล้วยนาง
กล้วยก็ผี
กล้วยนาง กล้วยนางเป็นฮาโลวีนค่ะ ฝากด้วยนะคะเพื่อนๆที่อยู่ลำปางนะชื่อร้านอะไรคะ
โอ้โหอร่อยทุกอย่างค่ะ
โอ้โหอร่อยทุกอย่างค่ะอยู่หน้าบ้านผีสิงเลยนะคะ
เพราะว่ามีเยอะ
ไงมาได้แต่แม่ค้าไม่ผีสิงนะคะแม่ค้าสวยแซ่บค่ะยังไงก็แวะมานะคะมาดามฝากอะไรกับท่านผู้ชมไหมคะ
มาเที่ยวกันเยอะๆนะคะเหลือเวลาอีก3 วันแล้วตอนนี้เนาะ มาช่วยกันอุดหนุนเยอะๆนะคะ
เดี๋ยวก่อนค่ะรู้สึกเห็นผู้ชายนะคนนี้ใครคะ คนนี้ใครคะพี่ชายใช่ไหมคะ
ลุงข้างบ้าน
อ๋อลุงข้างบ้านโอ้คุณลุงค่ะออกมารอรับเหรอค่ะ <laughs> โอเคค่ะไม่กวนแล้วค่ะ กลัวหรือว่าชอบก็ไม่รู้นะโอเคค่ะเดี๋ยวเราไปร้านต่อไปกันนะคะก่อนอื่นขอหายตัวก่อนนะแป๊บนึงปริ้ง เรามาดูร้านต่อไปกันเดี๋ยวก่อนจุก มาค่ะเรามาร้านต่อไปนะร้านนี้รู้สึกอุ้ยสวยมากเลยน่ารักค่ะเรามาดูกันค่ะว้าวร้านอะไรคะเนี่ยมีกรอบน่าจะเป็นหมี่กรอบนะอุ้ยเลิศนะเลิศมากอุ้ยมีมะกะลองด้วย อุ้ยมะกะลองน่ากินจังเลยแต่ขอบอกนะสอดแทรกฮาโลวีนนิดนึงแม่ค้าไปไหนคะแม่ค้า ว้าวสวัสดีค่ะมีอะไรแนะนำมั้งอะคะอุ้ยแต่น่ากินมากเลยอะ
อันนี้มากันลองนะคะ อันนี้เป็นเยลลี่
ว้าวอุ้ย เดี๋ยวขอบอกสีเลิศมากอ่ะเลิศมากอะมาดามชอบว้าวว้าวมากระลองดิขายยังไงคะเนี่ย
20 บาทค่ะ
ว้าวขอบอกเลยค่ะถูกมากค่ะราคานี้ค่ะเพราะว่าปกติกระปุกเนี่ยนะคะถ้ามาดามเห็นที่อื่นค่ะ70 อัพค่ะบอกเลยว่าถูกมากค่ะถูกมากจริงๆค่ะ
ขนาดลูกค้ายังว่าของปลอมเลยนี่
ถูก ทั้งของปลอมอุ้ยแต่น่ารักมากอ่ะ
มีการของปลอมของจริงด้วย
น่ารักไหมคะไงแวะมานะอันนี้ชื่อร้านอะไรคะ
ฮอกไกโดค่ะ
ร้านฮอกไกโดนะคะอยู่ข้างๆร้านเพื่อนมาดามเมื่อกี้ค่ะยังไงก็แวะมานะคะรู้สึกขนมนางน่ารักมากเลยอ่ะเดี๋ยวก่อนมาดามเอาไหนไปมั่งเนี่ยอุ้ยเลิศนะอันนี้เป็นหัวใจมากระลองหัวใจ อันนี้อะไรคะเนี่ยมากระลองหมีอุ้ยน่ารักฟุ้งฟิงแล้วก็จะมีคัพเค้กใช่ไหมคะมีคัพเค้กแล้วก็มีตัวนี้น่ารักเก๋ๆค่ะมีอะไรฝากท่านผู้ชมไหมคะ
ใช่ มีกรอบ ก็ฝากร้านฮอกไกโดด้วยนะคะ
ปกติขายที่ไหนคะ
ทุกอย่าง 20 บาท ปกติก็ วนอยู่แถวเซ็นทรัลเนี่ยค่ะ
อ๋อคาเซนทานใช่ไหมจำหน้าแม่ค้าไว้นะคะแม่ค้าสวยๆอย่างเงี้ยค่ะยังไงฝากไปอุดหนุนด้วยนะคะเราไปร้านต่อไปกันค่ะเดี๋ยวก่อนนะคะข้าวแตนค่ะลูกจ่ายแล้วลูกอันนี้นะคะคุณแม่เดี๋ยวก่อนคุณแม่เอาวันนี้นะคะลูก2 กระปุกค่ะจ่ายนะคะลูกไปค่ะเราไปร้านต่อไปกัน อุ้ยน่ารักมากเลยอ่ะเดี๋ยวก่อนค่ะมาดามเริ่มกระหายน้ำ อะโวคาโด โอ๊ย เดี๋ยวก่อน หมดแอนนาเบลฉันกลายเป็นอะไรก็ไม่รู้ว่ามาดูกันนะว้าวขนมปังก็น่ารักนะคะเนี่ยขนมปังฮอกไกโดอุ้ยแต่บอกชอบมากเลยค่ะคอนเซปต์เขาก็ยังแบบว่ายังเป็นฮาโลวีนอะค่ะ20 บาทเท่านั้นเองนะ ภาษาเหนือ20 บาทนะเจ้าแต่ภาษาไทย20 บาทนะคะไม่ใช่แม่ค้าบอกว่า20 บาท20 บาทเหรอคะ20 บาทได้ไหมได้ค่ะมันก็ราคาเดียวกันละค่ะไปค่ะร้านต่อไปค่ะว้าวร้านนี้ร้านอะไรคะ สายรุ้งเปียปั้นสดโคราชอู้มาไกลมากว้าย อบใหม่ๆเลยค่ะสวัสดีค่ะมาจากโคราชเลยเหรอคะ
ใช่ค่ะ
รู้สึกว่าเจ้านี้เจ้าอร่อยเจ้าดังจริงๆนะเพราะว่ามาดามปกติมาดามมาซื้อบ่อยมากอุ้ยหลากหลายเลยมีหลากหลายไส้ลูกละเท่าไหร่เหรอคะ
10 บาทค่ะ
110 บาทถูกค่ะถูกมากๆเลยเดี๋ยวก่อนดิฉันชอบมากเลยไส้เอาไส้ถั่วไข่เค็มค่ะไส้ถั่วไข่เค็ม2เนาะ
ค่ะ
ไส้ทุเรียน2ค่ะ
โอเค ได้เลย
แล้วก็ไส้อะไรคะไส้ฟักอะไรฟักทองมะพร้าวอ่อน 2 ค่ะ
ข้าวอ่อนนี่เจ้าเดียวในโคราชนะคะที่ทำ
2อ่ะว้าวเจ้าเดียวในโคราชด้วยค่ะแต่ขอบอกเลยค่ะอบใหม่ค่ะของอร่อยจริงค่ะนี่ค่ะการันตีเตาอบอย่างเลิศน่ะนี่เขาทำอยู่ข้างหลังค่ะ
ทำใหม่ทุกวันค่ะทุกวันค่ะ
เลิศมากๆค่ะ ฝากร้านไว้ด้วยนะคะจำแม่ค้าสวยๆไว้นะแม่ค้าใจดีมากด้วย
อันนี้เป็นเปลือกอัญชันนะคะ
เผือกอัญชันเอาไส้ไก่ดีกว่าค่ะ
โอเค
ไส้ไก่อีก2ค่ะ
ค่ะ
ไส้ไก่อีก2แล้วก็เอาอะไรกันอีกคะท่านผู้ชม
8
ไส้ถั่วดำอีก2 ค่ะ
ถั่วดำงาดำร้อนๆเป็น10ค่ะ
ค่ะเป็นกี่ลูกแล้วคะ เป็น10ลูกแล้วเดี๋ยวขอแบบนี้ เพิ่มอีก1ชุดแล้วก็แยกให้เป็น3ชุดอะค่ะไม่ซ้ำกันโอเคค่ะเดี๋ยวเราให้ข้าวแตน มาจัดการนะคะเราไปเดินทางนู้นก่อนค่ะไปข้าวแตนค่ะลูกพอไหมคะลูก โอเคค่ะเดี๋ยวเรา ให้นางสำรองจ่ายไปก่อนแล้วค่อยว่ากันเดี๋ยวเรามาดามหายตัวก่อนก็ได้เดี๋ยวเราไปร้านอื่นก่อนนะรู้สึกว่าเริ่มเหนื่อยแล้วค่ะ กลับมาแล้วค่ะ พักเหนื่อย มาค่ะ มาดามซื้อเยอะมากเลยขอบอกพี่เขาแถมไม่ด้วยพี่เขาน่ารักมากเลยอ่ะ150 บาทค่ะว้าวอย่างเลิศเลยค่ะใครที่มางานนี้คะมาทันเนาะวันที่1นะคะก็แวะเข้ามาอุดหนุนกันเลยนะคะมีอะไร
ขอบคุณนะคะขอบคุณมากค่ะ
ฝากไหมคะกับท่านผู้ชมค่ะ
อ๋อก็ฝากติดตามนะคะสายลุงเปี๊ยะปั้นสดค่ะจะออกทัวร์ทั่วประเทศนะคะ
ว้าวฝากด้วยนะคะแม่ค้าสวยๆอย่างนี้นะคะบอกเลยว่าขายถูกมากอร่อยจริงค่ะเพราะว่านางทำสดจริงๆ
ค่ะขอบคุณมากนะคะ สดค่ะ
ฝากไว้ด้วยนะคะเราไปร้านต่อไปกันค่ะไปเลย มาค่ะ ว้าวว้าวร้านนี้ก็อร่อยนะปลาหมึกย่างเยาวราชอะมาดามซื้อบ่อยแต่ว่านางหมดแล้ว ว้าวว้าวว้าวอัมพันธ์กุ้ยช่าย ลูกเล็กว้าวก็จะมีหมี่กรอบมีขนมไทยต่างๆนะคะว้าวเราไปดูกันต่ออื่นเลยค่ะ ว้าว ปลาทูนึ่งจากแม่กลองค่ะใครที่มานะคะมาเลยอุดหนุนเลยค่ะแม่กลองบอกเลยค่ะถ้าเราไปเองก็ไกลค่ะซื้อที่นี่ดีกว่านะคะอย่างเลิศค่ะมีปลาตัวใหญ่ด้วยกินได้ไหมคะตัวนี้ กินได้ไหมคะ กินเลยนะ ของปลอมค่ะดูร้านต่อไปเลยค่ะไปเลย ว้ามีสีสวยมากเลยมี ว้าวจัดร้านสวยนะคะดูสิจัดร้านสวยมาก อย่างน่ารักอย่างมากเลยอ่ะคือ ขอบอกค่ะว่าร้านเยอะมากเป็น 20-30 ร้านเลยค่ะถ้ามาดามดูคนเดียวตอนนี้ก็คงเหนื่อยมากๆค่ะเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวมาดามจะพาทุกคนไปดูคลิปเป็นภาพนะคะว่ามีร้านอะไรบ้างและขายอะไรกันบ้างนะคะตอนนี้มาดามขอพักก่อนนะเหนื่อยมากค่ะไม่ใช่หรอกค่ะเห็นผู้ชายหล่อค่ะตามหาผู้ชายดีกว่าไป ไป ว้าวว้าวว้าวกลับมาอีกแล้วค่ะถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะจะขอบอกมากค่ะของเยอะมากมาดามอาจจะถ่ายได้ไม่หมดนะแต่บอกเลยฟินมากเลยยังไงมากันนะคะช่วงฮาโลวีนเนาะที่นี่เขาจะมีถึงวันที่1พฤศจิกายนนะคะยังไงก็มากันเนาะรู้สึกว่าวันที่31ตุลาเขาอาจจะมีอะไรพิเศษพิเศษนะวันฮาโลวีนนะคะ รู้สึกวัน31จะเป็นวันหยุดด้วยเนาะยังไงก็ขอเชิญ ทุกคนนะคะไม่ว่าจะอยู่ลำปางหรือพื้นที่อื่นถ้าได้มาเซ็นทรัลลำปางก็ขอแวะมานะจะบอกของดีของอร่อยเยอะมากเลยสาวลำปางน่ารักผู้ชายลำปางน่ากินยังไงแวะมานะคะแล้วก็มาดามขอฝากร้านมาดามโบ๊ทเค้กกระเทยทำไว้ในใจทุกๆคนด้วยนะคะและมาดามโบ๊ทเป็นสปอนเซอร์ให้มาดามเองค่ะและมาดามก็เป็นเจ้าของร้านเองค่ะ ยังไงนะคะมาดามก็ขอฝากรายการนี้นะคะมาดามโบ๊ทกระเทยพาเที่ยวนะคะไว้ในใจทุกๆคนด้วยนะคะมาดามจะพาทุกคนไปเที่ยวไปกินแล้วก็ไปทำกันค่ะแล้วส่วนคลิปนี้เราจะทำอะไรเดี๋ยวเราค่อยไปตามดูกันที่หลังเนาะเดี๋ยวมาดามจะ ลงย้อนหลังให้นะคะแล้วก็จะมีกิจกรรมอีกมากมายเลยไม่ว่าจะเป็นช่วงลอยกระทงเราติดตามกันนะว่าลอยกระทงนี้มาดามจะแต่งเป็นอะไรแต่วันนี้ฮาโลวีนมาดามก็แต่งเป็น ตัวอะไรคะเนี่ยบางคนบอกผีแม่นาคไม่ใช่ค่ะ อันนาเบลค่ะ สวยไหมคะแต่บางคนก็บอกว่าสวยเกินนะวันหลังจะต้องน่ากลัวกว่านี้แต่เด็กเห็นเด็กก็น่ากลัวอยู่นะ โอเคค่ะมาดามขอปิดรายการเพียงเท่านี้นะคะขอฝากทุกคนไว้ในดวงใจด้วยแล้วเรามาเจอกันคลิปหน้านะคะจะมีอะไรแปลกๆเด็ดๆยังไงมาดามก็ขอฝากไว้ในใจทุกๆคนด้วยค่ะไปแล้วค่ะบาย มัวมัว กลับมาอีกรอบแล้วค่ะ ยังไม่จบดีนะคะเรายังขอบคุณยังไม่หมดเลยวันนี้นะคะมาดามขอบคุณน้องสาวมาดามค่ะเข้าแต่นค่ะแล้วก็ขาดไม่ได้เลยมือกล้องของมาดามค่ะน้องเพียรุสแล้วก็ขาดไม่ได้อีกร้านมาดามโบ๊ทไม่ได้มีดีแค่เค้กนะบราวนี่ค่ะบราวนี่กระเทยหัวโปกค่ะเจ้าแรกต้นตำรับในเมืองลำปางเลยเจ้าแรกขอฟอยเลยนะคะขอบอกเลยฟินมากค่ะข้างหน้ากรอบข้างในนิ่มค่ะสูตรนี้10 กว่าปีแล้วนะคะบางคนถามว่าถ้ามาดามทำไมชื่อบราวนี่กระเทยหัวโปกเอาตอบง่ายๆสั้นๆเลยค่ะมาดามทำตั้งแต่มาดามหัวโปกอะค่ะ <laughs> มันก็มีส่วนนะคะทำไมถึงบราวนี่กระเทยหัวโปกเพราะว่าบราวนี่มาดามมานี่ให้ดูก่อนเลิศไหมคะบราวนี่มาดามมันเป็นเกรียนๆอย่างนี้ฉ่ำนมฉ่ำเนยฉ่ำช็อกโกแลตค่ะทานได้2เวอร์ชันเลยนะถ้าทานแช่ตู้เย็นแล้วออกมาทานก็กรอบๆแข็งๆแบบช็อกโกแลตคลายความเย็นก็จะฉ่ำและก็นิ่มค่ะกินดีกว่า ฟินมากค่ะอ๋อ เหมือนขึ้นสวรรค์ชั้น7ชั้น10โอ้ ฟินอลังการค่ะใครทุกข์ใครเครียดใครเหงากินบราวนี่มาดามชิ้นเดียวนะคะอ๋อมีความสุข happy ค่ะตอนนี้มาดามไปจริงๆแล้วค่ะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะขอบคุณสำหรับทุกๆคนนะคะที่คอยติดตามแล้วอย่าลืมนะคะ กดติดตามให้มาดามกด subscribe ให้มาดามด้วยค่ะแล้วก็กดกระดิ่งกิ้งๆให้มาดามด้วยนะคะจะไม่พลาดคลิปดังๆเด่นๆของมาดามนะคะขอบคุณมากค่ะ บาย